คลิปวิดีโอนี้จัดสร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมนะจ๊ะ
กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะจ๊ะวันนี้พบกับซอยกซดนะจ๊ะจะพามาเล่นมาเฟียมาใจในค่าย PG สล็อตของเรานั่นเองเริ่มเลยแล้วกันนะคะเปิดที่ bet เท่าไหร่ดี bet 30ไปเลยทุน 8,400 เนาะ ไม่รู้จะปังหรือเปล่านะจ๊ะฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันนะจ๊ะพี่ๆอุ้ยขาดหมวกไหม มาเฟียเขาว่าวันนี้มาดีมีทรงเหรอเขาว่าคูณร้อยลงฉ่ำ ไม่รู้จริงหรือเปล่า แต่ว่าที่ฉันเคยเล่นก็คือคูณร้อยมันจะมาแต่ bet แบบ bet อารมณ์เจาะเนาะ bet ใหญ่ๆไม่ค่อยออกเลยคูณร้อย เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกัน โอ้ มี4กล่องเปิดกล่องเดียว เกมนี้ต้องเข้า scatter เนาะถึงจะเปิดทุกกล่องไม่งั้นก็จะสุ่มเปิด ไม่งั้นจะเปิดแค่แบบบางกล่อง ยังไงสี ปึ้งปึ้งไปเลยหุ่นยีมา ฝากพี่ๆนะคะกดติดตามถูกใจสับตะคงสับตะไคร้ไว้ด้วยนะจ๊ะ ค่าย PG ของเราฉันว่าน่าจะไม่ทำให้ผิดหวังหรอกเนาะ ผิดหวังหรือบ้าล่ะ ว้าวกล่องจะเปิดโอ้ยกล่องไม่เปิดแหม ยังไม่เข้า scatter ให้เลยอ่ะลองลด bet สิ bet 20สัก50หมุนไหม เพื่อเกิดอภินิหารอะไรใดๆขึ้นมา พี่ๆมาร่วมเล่นด้วยกันในไลฟ์สดได้นะคะตอน 18:30 น.ที่เพจซอยกสดนะจ๊ะ ปังปังปึ้งปึ้งหมวกมา แถวสองนี่เขาเป็นอะไรกับหมวกมากไหมนะหลายรอบแล้ว ไม่มาสักทีเลย scatter ก็ยังไม่มาไหนใครว่ามาเฟียมาดีหวา มาเฟียมาใจ PG พีใจ แต่จะไม่ค่อยชอบเล่นค่ายอื่นเนาะเพราะว่า มันแตกยากนะแล้วมันก็ได้น้อย ก็เลยแบบกลายเป็นลูกรัก PG ไปเลย ไม่มีอภินิหารอะไรเกิดขึ้นเลย มาเฟียตื่นหน่อยจ้า มาเฟียนี่ขึ้นหลับเวอร์ ยังไงสิ ยังไงสิ เพื่อจะมาทายพายุปะอภินิหาร อภินิหารมาเฟียนี่ มา30โมงสุดท้ายไม่มาฉันเลิกละ ไม่มาฉันไปละ ขอตึงๆไปเลย ไม่ตึงเลยอ่ะ แย่ละ อะไรกันครับเนี่ย18หมุนสุดท้าย ใครอยากดูเกมอะไรนะคะ พี่ๆคอมเมนต์เข้ามาได้นะจ๊ะ จะจัดให้แบบเปิงเปิงปังปัง ไม่เข้า scatter เลยเนาะแย่จัง คูณ100มาสิ คูณ10คูณ100มันออกยากนะ มันจะออกแต่ bet หน่วยอะ bet ไม่เกิน10เนี่ย อ่ะโอเค เรายอมมาเฟียแล้ววันนี้เรามาเช็คมาเฟียให้ละ มาเฟียก็คือยังไม่มีอภินิหารเนาะพี่ๆเนาะใครจะตามนะคะแนะนำเป็นเกอิชากับสาวท่ามมากกว่านะวันนี้ มาดีมีทรงนะจ๊ะ โอเคสำหรับยังไงก่อนรอก่อนเผื่อคูณ100เอาคูณ10สำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะจ๊ะเจอกันคลิปหน้านะคะไปแล้วจ้าบ๊ายบาย